มันไม่มีอะไรรองรับที่จะทำให้กลุ่มคนเหล่านี้ หรือกลุ่มพวกเราเราเองที่มันมีความเสี่ยงทุกคนเนี่ยสามารถที่จะอยู่อย่างมีคุณค่า สามารถที่จะอยู่อย่างแบบรู้ว่าตายแล้วมีความสุขอะ คือเราไม่มีครอบครัว ถ้าวันใดวันหนึ่งเราแก่ตัวมาหรือเราไร้ที่พึ่งจริงๆ แล้วเราจะจะต้องไปอยู่ในสถานสงเคราะห์อย่างเงี้ย เราไม่อยากจะอยู่
มันเขียนในรัฐธรรมนูญนะคะว่าการศึกษาเนี่ยต้องฟรี สิบสอง ปี ต้องไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ตอนนี้มี หนึ่งจุดแปด ล้านคนที่กำลังจะหลุดเพราะความยากจน ไหนบอกว่ามันฟรี
กลุ่มชุมชนแออัดเนี่ยแทบจะเข้าไม่ถึงอะไรเลย ที่อยู่อาศัยเข้าไม่ถึงแน่ๆ เพราะเขาเรียกกันอยู่แล้วว่าสลัม สลัมคือสัญลักษณ์ของ ความไม่มั่นคงในเรื่องที่อยู่อาศัย อยู่กันแบบแออัดไม่มีคุณภาพชีวิตนะครับ ยาก็ตอนนี้ก็เห็นชัดแล้วว่าเขาไม่เข้าไม่ถึงวัคซีน เข้าไม่ถึงยารักษาโรคโควิด เข้าไม่ถึงอะไรเลยนะ ยังดีที่เขาเข้าถึงเครื่องนุ่งห่มบ้าง ส่วนอาหารตอนนี้ก็ ก็พึ่งระบบกลไกตลาดไม่ได้ ต้องใช้กลไกระบบชุมชน ถึงจะพึ่งพาตัวเองได้
เราไม่ได้เรียกร้องสิทธิพิเศษเหนือใคร แต่เราพยายามเรียกร้องสิทธิความเป็นคนเท่ากัน
คือถ้าเกิดใช้คำว่ารัฐสวัสดิการนะฮะ ใครจะได้ประโยชน์ต้องตอบไปเลยว่าทุกคน เพราะรัฐสวัสดิการคือมาตรฐานมาตรฐานเดียว ทุกคนจะได้เท่ากันหมด เหมือนกันหมด เป็นพื้นฐาน ส่วนเกินกว่าพื้นฐานนั้นก็แล้วแต่ศักยภาพ แล้วแต่กำลัง แล้วแต่ ทักษะของแต่ละคนที่จะไปหาเพิ่มมา
คนมีรายได้น้อย คนมีรายได้ปานกลาง คนจน คนที่มีรายได้มากมายอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีระดับเพดานภาษีที่มันต่างกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เอาจริงๆ เมื่อคำนวณออกมาแล้วจริงๆ การเก็บภาษีถ้วนหน้าเนี่ย หรือภาษีใดๆก็ตามเนี่ยค่ะ มันจะต้องอ่าสอดคล้องหรือรองรับกับกลุ่มคนนั้นๆจริงๆ ไม่ใช่เช่นว่าณตอนนี้ คนชราได้เจ็ดร้อย คนพิการเองเจ็ดร้อย ไหนจะค่าเดินทางไปหาหมอแล้วไอ้ตัวบัตรสวัสดิการที่เป็นหาบัตรทองเองจริงๆ มันก็ไม่ได้รองรับกับโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาล ฉะนั้น มันก็เลยเป็นปัญหาที่ว่าคือ สวัสดิการจริงๆมันไม่เพียงพอเลย
และสวัสดิการในประเทศนี้สิ่งแรกที่เราต้องทำให้เกิดขึ้นเลยคือการศึกษาฟรี สุดท้ายมันคือ สวัสดิการที่เราพึงจะได้รับอยู่แล้ว แต่คุณแค่ให้เราไม่ได้ อันนี้คือเรื่องพื้นฐานแค่เรื่องการเข้าถึง ยังไม่นับคุณภาพที่มันควรจะเท่าเทียมกันในทุกๆโรงเรียน ทุกโรงเรียนโรงเรียนใกล้บ้าน ควรจะเป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดแล้ว
ถ้าเกิดเมื่อไหร่มันมีฐานที่เท่ากัน ทุกคนจะได้ประโยชน์เหมือนกันหมดนะครับ มันก็จะไม่มีความเหลื่อมล้ำทางสังคม หรือช่องว่างการการเหลื่อมล้ำมันจะเล็กลง
มันคือสิ่งที่ทุกคนพูดกันมาตลอดเลยค่ะ รวยกระจุกจนกระจาย คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือครองทรัพย์สิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ เราควรแก้รัฐธรรมนูญตั้งแต่ตั้งแต่เรื่องของโครงสร้างทางการเมืองเลย เรื่องของระบบการเลือกตั้ง การกระจายอำนาจ ถ้าเกิดว่าอำนาจอ่ะมันยังไม่ถูกกระจายไปสู่ คนทุกกลุ่มในประเทศ ซึ่งมีความหลากหลายมาก แล้วมันถูกกระจุกอยู่ที่คนกลุ่มเดียวอ่ะ เราก็ไม่ต้องไปหวังเลยว่าความเปลี่ยนแปลงมันจะไปถึงเขา
ก็ ยกเลิกกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมทั้งหมด เอาคนที่ทำงาน ในเรื่องราวเหล่านี้จริงๆ รับรู้ปัญหาสภาพสังคม เข้าไปดูแลและผลักดันกฎหมายดีกว่า ปล่อยให้กับใครที่ก็ไม่รู้เรื่อง เข้าไปผลักดันกฎหมายที่เรายังไม่รู้เลยว่า เอ้า มัน support เราด้วยเหรอ
รัฐสวัสดิการก็ไม่ใช่คำตอบ เบ็ดเสร็จสุดท้ายนะฮะในการแก้ไขปัญหาสังคม มันก็คือหนึ่งในตัวกลไกในการเข้าไปถึงการแก้ไขปัญหาให้มันลดความเหลื่อมล้ำรัฐสวัสดิการมันสามารถ สร้างให้คนมี คุณภาพชีวิตที่ดีในหลายด้านเข้าถึงยารักษาโรคที่เท่าเทียมกันเข้าถึงการศึกษาที่ดีนะครับในในระบบการศึกษาที่เหมือนกันลูกนายพลกับลูกชาวนาสามารถเรียนมหาลัยได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องไปเรียนกวดวิชา เพราะหลักสูตรในห้องเรียนเพียงพอแล้วทุกคนจะทุ่มเทการทำงานทุกคนจะทุ่มเทให้กับประเทศชาติได้มากขึ้นถ้ามันมีรัฐสวัสดิการจริงผมว่าประชาชนทุกคนพร้อมเสียภาษีเพิ่มมากขึ้น ถ้ารู้ว่าภาษีเขาไปไหน